ครับพี่น้องครับ ก็จักสิว่าจั่งใดนะครับ ในลักษณะที่ไฟ ในลักษณะที่นะครับ เสียบไฟเลี้ยงเครื่องก็ติดปกตินะครับ ฟังก์ชัน แล้วก็โปรแกรมแต่ละอย่างนะครับก็ปกตินะครับนี่ มีตัวเดียวนะครับนี่ปัญหาหมู่ครับ นี่ครับตัวที่นิ้วชี้อยู่นี่เลย ตายนะครับ อาจจะเป็นกับจอนะครับ อันนี้ก็ติดปกติอยู่ครับนี่ ปุ่มฟิตเนี่ยก็ติดอยู่นะครับนี่ แล้วก็ สิ้นสต็อป แล้วก็สิ้นสตาร์ทสตาร์ทสต็อปก็ติดนะครับ เมนวาริชันอะไรต่างๆก็ติดหมดนะครับพี่น้องครับ อ่ะบ่ว่าหยังไรครับวันนี้ครับอาจารย์นักดนตรีก็เมามาแล้วครับส่งท้ายด้วย รุ่นนี้ไปเลยนะครับ PSR 3000ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม รับชมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ่
พนะ